รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหาร รอยยิ้ม และมิตรภาพของผู้คนบนโลกนี้กับเรา Diplomat Society
I want to stay here.
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ได้เวลาที่เรามาพบกันแล้วนะคะ ทุกๆวันศุกร์อย่างนี้แหละค่ะกับรายการ Diplomat Society กับดิฉันกุสุมาโยธาสมุทรละค่ะ สัปดาห์นี้คุณผู้ชมคะพาไปยังประเทศสวยๆ งามๆนะคะ อย่างกับประเทศสมาพันธรัฐสวิสหรืออีกในหนึ่งก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองแหละค่ะ ประเทศนี้นะคะคุณผู้ชมคะรายล้อมไปด้วยเทือกเขาแอลป์ค่ะ เรียกว่าเป็นหลังคาของยุโรปทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีภูเขามากมายกว่าประเทศใด ๆ ในกลุ่มประเทศยุโรปทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะประเทศนี้มีความสำคัญกับประเทศไทยมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนี้ทรงศึกษาที่ประเทศนี้แหละค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือย่อๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ไปเยี่ยมเยียนกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านทูตที่มาประจำอยู่ที่นี่สิคะ ท่านทูตคริสตินรูแกโนท่านเป็นหญิงเก่งทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะศึกษาเล่าเรียนในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้มาเป็นประจำอยู่ในประเทศไทยนี้เป็นประเทศแรกนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็อยู่นานทีเดียว ท่านกระซิบอีกนิดนึงท่านทูตเนี่ยสามีของท่านเองนะคะคือคู่สมรสของท่านทูตนี้ก็เป็นนักการทูตเช่นกันแหละค่ะแล้วก็มีลูกสองคนน่ารักน่ารักทั้งคู่ทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสิ่งละอันพละน้อยที่เกี่ยวกับสถานทูตและตัวท่านทูตนะคะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Diplomat Society
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในทำเนียบท่านทูตแล้วนะคะ มาดูกันว่านัดไหมว่าจะใส่ชุดประจำชาติว่าจะใส่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าใส่นั่นยอดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ว้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ Look, it's so classic, so nice.
Thank you.
Thank you. Wow, so good.
Thank you for coming. <laughs>
Pleasure you see. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Thank you. Please have a seat.
ค่ะขอบคุณค่ะ Wow, I like it.
Thank you.
Oh, wow.
<laughs>
So this is something that everything, it has to be in set. Everything.
Yes, it's a Swiss traditional costume, and we have 26 cantons, like provinces, and each canton has different clothes,
Yes. Ah, yes.
but also in the canton we have different.
Uh-huh.
So this is from Zurich,
Oh.
from the Wental, and they wear it on the daily, on the weekly day, not on Sunday.
Ah, yes.
But nowadays we don't wear it every day, so it's only for festivities.
เออ <laughs> อดซะไม่ได้คุณผู้ชมขาก็ต้องคุยกันเรื่องประจำชาติของท่านนะท่านบอกว่าคือเนื่องจากว่าประเทศนี้มีตั้ง 26 รัฐเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป็นชุดเป็นเซตนะคะเพื่อจะให้เห็นนี่ก็มาจากเมืองนึงกระโปรงมาจากเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ย So cute, so
Thank you.
nice.
Yes, everybody has to, extra shoes, extra stocks, so everything has to be
Wow, in set
together, yes. Yeah.
together for 26
Yeah, and
province.
provinces, but in each one we have also different. So even in one canton we have different clothes.
Mm.
So
Mm.
the experts, they can see from which region you are coming from.
อ่า งั้นที่บอกว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นชุดหนึ่งชุดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคนจะมองกันรู้เลยแหละในประเทศท่านเนี่ยว่าคนนี้มาจากจุดส่วนไหนที่นี้มาจากจังหวัดไหนอ๋อโอเคค่ะ Now come to the thing that the people like to know นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เราก็จะมาสอบถามแทนคุณผู้ชมมันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ Tell us, Your Excellency, a day in life of Ambassador. Surely Thai people must be liking to know.
Okay. Well, I have quite a big embassy because we are a consular hub. So we are covering for all the Swiss people living in Thailand, Laos, Cambodia, Myanmar, and Malaysia.
Whoa. Oh, wow.
So we have to care about the Swiss people, and we have already almost 8,000 Swiss people living in Thailand.
โอ้ถามท่านทูตว่าวันวันหนึ่งท่านเริ่มวันของท่านยังไงนะคะท่านบอกว่าเนื่องจากว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นศูนย์รวมของบรรดาเจ้าหน้าที่ต่างๆของสถานทูตนะคะซึ่งท่านก็ต้องดูแลทั้งประเทศมาเลเซียลาวเวียด Cambodia เวียดนาม
Cambodia, no,
no
Myanmar.
แล้วก็พม่านะคะเพราะฉะนั้นก็นี่คือศูนย์รวมแล้วก็เป็นสถานทูตที่ใหญ่ทีเดียวแล้วค่ะ A person, a Thai, I have to say that traveling to your country, what to do and what not to do. Being late.
Yes, we are quite punctual, so if you wear a Swiss watch, you will be always on time.
<laughs>
<laughs>
ถามท่านทูตบอกไปเนี่ยจะมีอะไรห้ามหรือว่าอนุญาตให้ทำได้หรือไม่ควรทำสิ่งหนึ่งก็คือต้องตรงเวลาท่านทูตบอกถ้าใส่นาฬิกาสวิสแล้วก็มันตรงเวลาเพราะนั้น ก็คาดหวังคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ผู้นักเดินทางต้องตรงเวลาเวลาคุยกับคนชาวสวิสละค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อถามถึงความสัมพันธ์กันระหว่างสองประเทศอันยาวนานเนี่ยนะคะท่านทูตก็อดที่จะให้เราดูภาพประทับใจภาพหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ What is the very impressive picture that you want to show me?
Yes, this is a picture with His Majesty the King and with his mother. And
Yes.
he gave her a Edelweiss, which is a flower growing in the Swiss Alps. And it seems that she was very happy because it reminded her of her stay in Switzerland. So this picture is very close to my heart.
โอ้ท่านทูตบอกภาพนี้นะคะ
<laughs>
ก่อนที่จะได้อธิบายนะท่านทูตบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็อยู่ใกล้กับหัวใจของท่านทูตมาตลอดนะคะถึงขนาดวางไว้ในห้องรับแขกทีเดียวก็เป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระชนนีวันนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเยี่ยมพระชนนีแต่สิ่งที่นำมาในมือนั่นคือดอกไม้ชนิดหนึ่งคุณผู้ชมคะเรียกว่าดอก What is the name of the flower?
Edelweiss, and it's only growing in the Alps and they are protected. But you can also try to growing at home. And that's the reason also that it's our traditional flower, that we keep it on different design, also like in broderies. Here you can see the Edelweiss.
ค่ะ คือดอกเอลเดอร์ไวท์ที่ท่านทูตพูดถึงแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนำมาให้มอบแก่พระชนนีก็เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่ปลูกหรือว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติบนภูเขาแอลป์คุณผู้ชมค่ะไม่มีที่ไหนในโลกเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่พอมอบให้เนี่ยพระชนนีบอกว่ารู้สึกปลื้มมากเพราะทำให้นึกย้อนไปถึงในอดีตที่พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นมาหลายปีทีเดียวนะคะดอกเอลเดอร์ไวท์เนี่ยนะคะสามารถนี่เขาทำเป็นรูปหลายหลายหลายรูปแบบนะคะเนี่ยผู้ชมก็จะเห็นเป็นบนนี้ได้จึงสวยงามทีเดียวแล้วก็
But don't think that you find it in the Alps very easily. You have to climb up very high.
อ๋อเย็ดหมายอย่านึกว่าไปถึงก็เด็ดได้เลยนะท่านทูตบอกไม่ใช่มันอยู่ตีนเขานั่นต้องขึ้นไปข้างบนเลย To say a little bit of that Elder the white
Edelweiss, Edelweiss.
Edelweiss เราร้องกันได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> อ่ะละค่ะ โอ้ภาพประทับใจจริงๆ Yes okay
Okay, would you like to see what we can cook and
It's time yes มา
to try Swiss dish?
We know เรารู้เรื่องราวของประเทศสวิสกันได้พบกันได้หลากหลายเลยนะคะสิ่งหนึ่งคือวัฒนธรรมอาหารท่านทูตเชิญเราไปดูแล้วเดี๋ยวเราไปกันนะคุณผู้ชมคะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
I want to stay here.
อันนี้ก็เป็นช่วงพาทูตเข้าครัวนะคะคุณผู้ชมในรายการ Diplomat Society กับกุสุมาโยธาสมุทรค่ะ วันนี้จะทำอะไรมาถามกันเลย What are you going to do today, Your Excellency?
I will show you how we bake the Swiss bread called Zopf.
Soft. And so we're going to do two things today.
Yes.
The bread and
And the Swiss cheese fondue.
which is very famous, right? คุณผู้ชมคะวันนี้ท่านทูตจะทำให้เราดูสองอย่างนะคะ ก็คือทำขนมปังสวิสทำง่ายขนาดนั้นที่หรือ แล้วก็จะทำเป็นฟองดูนะคะ เป็นชีสฟองดู ซึ่งมีชื่อเสียงมา Tell me about the cheese fondue.
The cheese fondue is,
Everybody talk about it.
yes, is we like really cheese because we have so many cows producing milk. So the cheese is made by our raw milk. And then especially in the winter time, we melt this cheese in a pot and eat together. And it's very cozy, if it's cold outside, then it's heating you.
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะว่าทำไมท่านทูตถึงจะเลือกเอาเป็นชีสฟองดูนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว เขาก็เลยต้องเอาเนยมาละลายละลายยังไง เดี๋ยวดูกันละกันค่ะ Yes, please. Go ahead.
So I show you the Swiss bread.
Yes. ตอนนี้เราเริ่มได้ขนมปังก่อนนะคะ
I already prepared. It's made by flour,
Yes.
milk, butter,
Yes.
egg,
แล้วว่าเวทต้องมีส่วนผสมก็คือ flour แป้ง
milk,
นม
egg,
ไข่
salt,
เกลือนิดหน่อย
butter,
แล้วก็เนย
and yeast.
ยีสต์แล้วก็ใส่ยีสต์เข้าไปเล็กน้อยนะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
Yet, yet. That's growing up. Yeah. Okay.
เอาละค่ะ เราจะต้องมาลอง now it's time for us to see this.
So take some.
Use this or hand?
No, you take by hand some,
By hand เราต้องหยิบด้วยมือนะคะสองสามชิ้นเซลคะ
four.
Yes
Okay.
แล้วทำไงนะคะ
Then you take one like that.
One โอเคแท้แล้วฟองดูชีสฟองดูก็ได้เริ่มแล้ว Is that what you wanted? If you taste?
I like it. <laughs>
No.
You like it?
What kind of? It should be salty or?
Yeah, quite strong, salt, not too salty, but
หนึ่งไม่พอ One not enough. อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะ So well,
So if you lose the bread inside, then you have to wash up.
yeah.
This is the rule.
It wash up means what?
<laughs> It's a joke, but we joking in Switzerland. So if you lose, sometimes you lose it. Then you say, oh, you have to make the dish afterwards to clean up.
To wash the dish.
Yes.
What do we
<laughs>
ก็มีความน่ารักเล่นกันนะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยถ้าเบิกใครนะ เสียบไม่เป็นใช่ไหมคะทำขนมปังหล่นไปนี่ต้องล้างจานหลังจากนั้นนะเนี่ยอร่อยมาก So when people go to your country, anytime they can ask for this to be made.
Yes, look at special restaurants, especially in the tourist attractive cities or in the mountains. You have to ask, and probably they have, not everywhere.
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่อยากจะลองลิ้มชิมรสฟองดูชนิดนี้นะคะชีสฟองดูเนี่ยก็บางภัตตาคารมีท่านทูตบอกว่าก็สามารถหาได้นะคะคุณผู้ชม3ชิ้นแล้วค่ะ
You can ask in every city they have a restaurant which serves sometimes only fondue.
ชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีอะไรที่น่ารักน่ารักคุณผู้ชมเนี่ยจะเช็ดปากเลยไม่กล้าเช็ดเลยเนี่ยมันสวยอ่ะ I don't feel like using it. It's so nice. Look ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อเมืองต่างๆแม้แต่ผ้าเช็ดปากยังเป็นน่ารักเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีเมืองซูริกเซนต์แกลเลนเบิร์นที่เป็นเมืองหลวงของประเทศนะคะ the capital Basel Lucerne นะน่ารักนะคุณผู้ชมค่ะ สนับสนุน Wow, so good.
This is the Matterhorn. Everybody knows.
มาแล้วนี่ค่ะพลาดไม่ได้
<laughs>
ภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นนี่ก็คืออยู่บนช็อกโกแลตที่เราทุกคนเห็นกันนั่นก็เป็นอะไรที่โรแมนติกสวยงามที่สุดในโลกเลยค่ะ Your Excellency, you've been telling me you've been in Thailand for many years. Definitely you must be liking some Thai. Let me ask you what you actually like it.
Oh, I like really everything, but especially somtam.
จริงหรือเปล่าครับ Reason?
It's spicy, it's freshy, it's really good, and we don't have it in Switzerland.
Oh yeah. เราเรียนถามท่านทูตนะคะว่าท่านอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยนะคะ จะมีอะไรอาหารชนิดไหนที่ชอบมากที่สุดที่บอกว่าไปแล้วเนี่ยชอบหลายอย่างด้วยกัน แต่ที่ประทับใจแล้วก็ชอบมากๆในรสชาติก็คือส้มตำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองดูซิมีมาให้ท่านทูตหรือเปล่านะคะ
Oh, what a surprise! ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเชฟขอบคุณค่ะเชฟ
Wow.
แล้วเราก็มีไม้ท่านทูตด้วย You happy?
Oh, very much. Oh, can I taste it?
Yeah, please.
<laughs>
ท่านทูตบอกดีใจมากเลย เดี๋ยวขอชิมขอชิมดูซิว่า see whether it's the taste that you like.
I like it with,
You normally taste spicy?
yes, I like it spicy.
Spicy?
Yes.
ถามว่าเผ็ดไหมอ่ะก็ชอบแบบเผ็ดๆมันบอกต้องเผ็ดต้องเผ็ด
<laughs>
เดี๋ยวก็ดูว่าเผ็ดไหวไหมเนี่ย
And I like it with shrimps because we don't have shrimps in Switzerland.
I see. แต่คือเรื่องของเรื่องที่ท่านทูตชอบเป็นกรณีพิเศษของที่ นี่เป็นร้านจากร้านท่าฉลองนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วท่านทูตบอกว่าชอบเพราะว่าประเทศท่านไม่มีกุ้ง
Mm, very good. Mm. อร่อยมาก
อยาก คุณผู้ชมได้เรียนรู้หรือว่าได้ซึมซับเรื่องราวไม่มากก็น้อยของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไว้แล้วนะคะเราก็ยังได้รู้จักอาหารที่เขาเป็นขึ้นชื่อของเขาแหละนะคะอย่างในวันนี้กันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองครัวท่านทูตเนี่ยอยากจะให้อะไรคุณผู้ชมบ้างไหม Yes.
I have to offer you another specialty from Switzerland,
อ่ะ ยังไม่หมด ค่ะ
chocolate.
โอเคยังไม่หมดนะคุณผู้ชมค่ะ What did they say? They said one mustn't miss this.
Yes, you have to taste Swiss chocolate. We have so many different ones made by Swiss milk.
เนื่องจากเขามีนมวัวเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ไปประเทศสวิสแล้วไม่ได้ลองริมชิมรสช็อกโกแลตสวิสแล้วเหมือนไม่ได้ไปไม่ถึงนะคุณผู้ชมค่ะ
And unfortunately, I can't offer to the people watching this TV because it will melt very quickly. But I have another gift.
ท่านทูตใจดีจังเลย บอกว่าไม่สามารถที่จะให้คุณผู้ชมได้นะคะช็อกโกแลตเพราะเดี๋ยวมันจะละลายทั้งหมด แต่ว่ามีของฝาก You only give away or what? No.
No, I have two questions.
<laughs> ไม่ได้ให้ปลานะคุณผู้ชมอยากให้ร่วมรายการกันนะคะท่านทูตเลยมีคำถามสองคำถาม แต่ละท่านก็ได้หนึ่งชิ้นนะคะ ของนั้นเป็นอะไร เดี๋ยวถามคำถามก่อน What is the question, please?
The first question is, how many official languages are spoken in Switzerland?
ภาษาเป็นทางการ 4 ภาษาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ผู้คนในหลากหลายเผ่าพันธุ์นั้นเป็นภาษาอะไรบ้างคะ 4 ภาษาค่ะ แล้วจะได้ Yes, please.
So this is a Swiss
Wow.
knife set. So it's very thin and light. So you can put it in the handbag. There is a scissor, a knife, a file, everything in it. And Switzerland is not only famous for the landscape and for the tradition, we are also a modern, innovative country. We have a lot of innovation. So one of the innovation is the knife.
Wow, look at this. ท่านทูตบอกว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นไม่ได้แบบสวยงาม งดงามไปด้วยขุนเขาและธรรมชาตินะคะ แล้วกับผู้คนแล้วก็ยังจะมีการเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ด้วย และสิ่งในการสร้างสรรค์เป็นของในยุคใหม่นี้ก็คือนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเบามากนะคะ เป็นกรรไกรสำหรับเดินทางนะคะ เป็นตะไบตัดเล็บเป็นอะไรใช้ได้เลยนะคะ ใส่ในกระเป๋าไปโอ้ดีมากเลย บางจิ๋วเลยครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะคำถามที่แรกก็คือคำถามแรกก็คือ ภาษาสี่ภาษาที่ใช้เป็นภาษาทางการภาษาอะไรคะ The second question, please.
Yeah, we talked about how to travel in Switzerland. So I would like to ask, which is the easiest way to travel through Switzerland?
ง่ายมากเลย เมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วนะคะว่าการเดินทางที่ง่ายที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยทางใดคะคุณผู้ชม แล้วก็ท่านละหนึ่งชิ้นนะคะอย่าลืมส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏตรงนี้ล่ะค่ะ Wow, so good. Thank you so much, Excellency. And we both have to say goodbye to the audience นะคะ And goodbye in your language.
Auf Wiedersehen.
อันนี้ก็คือรายการ Diplomat
Diplomat Society.
Society.
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ Diplomat Society กับดิฉันกุสุมาโยธาสมุทรนะคะ ในวันนี้ค่ะ เรายังมีเรื่องราวดีๆ กับหนึ่งในโครงการเพื่อพระราชามาฝากกันค่ะ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมี
ครับคือทุกปีนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศจะจัดงานวัฒนธรรมนะครับเพื่อ เป็นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับทุกปีก็จะเปลี่ยนหัวข้อนะครับของปีนี้ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของ อนุรักษ์ผ้าไทยนะครับโดยทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้รับความร่วมมือจากพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยในสมเด็จพระนางเจ้านะครับ แขกผู้มีเกียรติ ก็จะมีประมาณ300ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะทูตานุทูตนะครับผู้แทนองค์การระหว่างประเทศผู้แทนจากภาคเอกชนภาครัฐและก็ภาคสังคมนะครับก็รวมแล้วก็ประมาณ300ท่านโดยท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศในฐานะรักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศก็เป็นเจ้าภาพนะครับ นอกจากนี้ก็จะทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ยืม ชุดจากดีไซเนอร์15 คนนะครับเพื่อที่จะให้แขกผู้มีเกียรติได้เห็นการประยุกต์ใช้ผ้าไทยไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือ ผ้าฝ้ายนะครับหรือผ้าชาวเขามาเป็น ชุดดีไซน์ต่างๆนะครับซึ่งทาง ชาวต่างประเทศเขาก็นิยมนะครับชื่นชมนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการ เราได้เชิญ Bangkok Symphony Orchestra นะครับ BSO มาบรรเลงนะครับให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับก็จะบรรเลงนอกจากเพลงพระราชนิพนธ์นะครับอย่างเช่นแผ่นดินของเรานะครับ รวมทั้งเพลงที่ สมเด็จพระราชินีนะครับท่านทรงโปรดเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงคลาสสิกหรือเพลงจากบรอดเวย์นะครับ ครับคือ ในแง่ของ มวลชนคนไทยนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ไปร่วมงานต่างๆนะครับในเรื่องของการเฉลิมพระเกียรตินะครับอย่างเช่น ปีนี้ก็วันที่ 9 สิงหานะครับก็จะไปร่วมจัดบูธ ที่สวนอัมพรนะครับในเรื่องของพระราชกรณียกิจของ สมเด็จพระนางเจ้านะครับในต่างประเทศนะครับ แต่สำหรับในงานวันนี้นะครับที่กระทรวงการต่างประเทศวันที่ 1 สิงหาอันนี้ก็เป็นงานประจำปีที่เราทางกระทรวงการต่างประเทศจัดเป็นพิเศษให้กับคณะทูตานุทูตและแขกผู้มีเกียรติครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็มาถึงช่วงที่เราต้องลาจากกันแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณผู้ชมคงจะสนุกสนานและก็ได้รับความรู้กับรายการของเรานะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจสนุกสนาน น่าตื่นเต้นมาให้ได้พบกันนะคะคุณผู้ชมคะก็ติดตามกันมาค่ะทุกเช้าวันศุกร์อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก่อนจะจากกันนั้นเดี๋ยวจะต้องขอขอบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ที่ทำให้รายการของเราเป็นจริงขึ้นมาในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมคะกับ Diplomat Society สวัสดีค่ะ
Give your love, it shines right through. And in this moment, I'll make it last, make it last. I'll take my time and make it last. And as the present becomes the past, I'll do my best to make it last. I'll make it last, I'll make it last.